สวัสดีค่ะ แนนค่ะ
สวัสดีครับปั๊บนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเก่งไม่กักแล้วคุณจะรักรถมือสองนะฮะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรือการขอสินเชื่อรถยนต์นั่นเองค่ะ ว่าการขอสินเชื่อรถยนต์ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เอกสารอะไรแบบไหนบ้าง
อืม
แล้วก็แยกเป็นเกี่ยวกับประเภทของอาชีพ
ใช่ครับ อาชีพอะไรใช้เอกสารอะไรบ้างนะเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันเลยนะครับ
หลักๆ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็มีไม่มากเนาะ
อือฮึ ไม่มากครับ
ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยเราก็จะใช้เกี่ยวกับสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะสำเนาบัตรประชาชน
ได้ครับ
สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement หรือบัญชีเดินธนาคารย้อนหลัง หกเดือน
หกเดือนนะฮะถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ใช้ใบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็หนังสือรับรองบริษัทนะครับมีรายชื่อเป็นกรรมการแค่นี้นะครับก็ยื่นสัญญากู้ได้เลยนะฮะ
ก็ อ่าหนังสือรับรองบริษัท ค่ะในส่วนของอาชีพผู้รับเหมาอาชีพอิสระนะคะ ก็จะใช้เป็นสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเช่นเดียวกัน statement ย้อนหลัง หก เดือนเนี่ยต้องมีทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะ
ทุกอาชีพนะฮะ
แต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นผู้รับเหมาตรงนี้จะต้องใช้ตัวทวิ
ทวิห้าศูนย์นะฮะเพื่อ
อ่าทวิห้าศูนย์
เป็นการเสียภาษีที่ถูกต้องนะครับ
แล้วถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรจะใช้อะไรบ้างคะ
อืม อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องใช้ใบทะเบียนนะครับจดเกษตรกรนะครับแล้วก็โฉนดที่ดินถ้าไม่ใช่เป็นที่ดินของตัวเองนะครับก็เป็นสัญญาเช่าซื้อ statement
ต้องใช้อยู่แล้วทุกอาชีพ
ย้อนหลังนะฮะหกเดือน
ถ้าพูดถึงการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ถ้าอาชีพชัดเจน รายได้ชัดเจน รายได้เกินสองเท่ายอด
สองเท่าของยอดผ่อน
ไม่ต้องมีคนค้ำด้วย
ไม่ต้องมีคนค้ำครับกู้คนเดียวครับได้เลยนะครับสบายมาก
ใช่ค่ะสามารถยื่นขอสินเชื่อได้เลยค่ะ ตรงนี้ ถ้าในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะ
อืม
ที่ลูกค้าที่อาจจะว่าติดปัญหาเรื่องเครดิตบูโรนะคะ ก็สามารถกู้ได้เหมือนกัน เรามีทางไฟแนนซ์รองรับเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขก็จะ
ก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็อย่างเช่นก็ต้องใช้เงินดาวน์นะครับประมาณ
แตกต่างกันไป
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนค้ำที่เป็นเจ้าบ้านนะครับอ่าใช้สองอย่างนี้ก็จะกู้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยลุยต่อได้ซื้อรถเป็นของเราได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรึกษากับเซลล์หรือสามารถเข้ามาขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้อีกค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับเพราะว่าที่เก่งพระรามเก้าเซลล์นี่เชี่ยวชาญมากเลยนะครับ
<laughs> ก็จะได้ทราบว่ารายละเอียดจะต้องใช้เอกสารแบบไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เนื้อหาของ Ep สอง นะคะ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ก็ประมาณนี้ ใน อี พี หน้านะคะ เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ หรือคำถามที่พบได้บ่อยที่สุดในการซื้อรถยนต์มือสองค่ะ
ซื้อรถยนต์มือสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับปั๊บกับพี่แนนนะฮะก็ต้องลาไปก่อนนะครับมาเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ